ความสำเร็จคือความปรารถนาของผู้คน แป้งนางสาวนงพงาจันทรค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาโทสาขาบริหารสถานศึกษาของมหาวิทยาลัยสยามค่ะ แป้งนะคะก็จะเชื่อในระบบของบริษัท Nana Corporation International นะคะ เชื่อในระบบ Passive on Mobile ค่ะทำมากวันนี้พรุ่งนี้รับไม่อั้น ซึ่งระบบ Passive on Mobile นะคะ สามารถเปลี่ยนระบบมือถือให้เป็นตู้ ATM ได้ค่ะ ซึ่งระบบในการใช้งานนี้นะคะ บริษัทก็จะมีการสอนงานให้ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ในบริษัทนาน่าที่ชอบก็คือผลิตภัณฑ์ Cleansing Gel นะคะ ซึ่งสามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ เป้าหมายของแป้งนะคะ อยากมีรายได้ไม่ต่ำกว่าแสนค่ะ ภายใน 3 เดือนนะคะสำหรับบริษัท Nana Corporation International นะคะ มีระบบที่รองรับที่ดีนะคะ แป้งก็เลยอยากเชิญชวนนะคะทุกคนนะคะเข้ามาเรียนรู้ระบบ Passive on Mobile และระบบอื่นๆของบริษัทนาน่าของเราค่ะ รับรองค่ะทำมากวันนี้พรุ่งนี้รับไม่อั้นจริง ๆ ค่ะ